สวัสดีครับพีเพผมวันนี้เพจะมาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวกับสมาร์ทโฟนที่พีสั่งซื้อมาราคา สองพัน กว่าบาทครับ พีสั่งซื้อวันที่ สิบ เดือน สิบ ใน Shopee ผ่านตัว POCO Official ครับ อันนี้พีสั่งซื้อเองนะครับ ราคาที่พีสั่งซื้อที่บอกนั่นแหละ สองพัน กว่าบาทครับกับวันนี้ผมแรม สี่ จิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก บอกเลยว่าชิปตัวนี้ Helio จี เก้า ถือว่าสุดยอดมาก ราคา สองพัน กว่าบาทครับ เป็น rate ราคาที่โคตรคุ้มเลยอ่ะกับตัวนี้ในการใช้งานครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่พีว่ามันคุ้มจริงๆแล้วแหละ หน้าจอก็ใหญ่ แถมตัวนี้ผมในการใช้งานแบต ห้าพัน น่ะ หน้าจอ Full High Def มันสุดยอดมากเลยอ่ะ แค่ ซี พี ยู ก็เหลือๆครับในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆอ่ะ ให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างครับกับตัวนี้เนาะ นี่ อันนี้แกะให้ดูนะครับสดๆเลยว่าเป็นไงบ้าง อันนี้รับมาแล้วนะ พี่สั่งซื้อแล้วพี่ก็ได้รอของไม่เกินสามวันครับ ก็ได้ของแล้ว พี่สั่งซื้อเป็นสีเขียวนะครับ บอกเลยว่ามันแบบ มัน work อ่ะ work มาก เป็นตัว POCO เอ็ม ห้า นะครับ แรม สี่ นะครับ แล้วก็รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก work มากเลยอ่ะ โหแบบ สุดยอด นี่ครับ ก็ในกล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่เขียนว่า นี่ครับ POCO เอ็ม ห้า นะครับผม สเปคที่พี่ได้มาก็คือตัว แรม สี่ นะครับ รอม หนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปด แล้วก็สี green นะครับ หรือว่าสีเขียวเนาะที่พี่ได้มา ถือว่าสุดยอดมากเลยอ่ะ โคตรว้าวอ่ะ เฮ้ย คือมันดีนะ เอาตรงนะ ราคาประมาณเนี้ยคือคุ้มมากครับ พี่ซื้อมาใน Shopee นะผมวันที่ สิบ เดือน สิบ เนาะสำหรับตัวนี้ถือว่าโอเค เดี๋ยวพี่จะขอแกะให้ดูว่าในกล่องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม นี่เลย พี่ขอแกะกล่องเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือซื้อมาราคา สองพัน กว่าบาทครับ นี่ ก็รวมส่งครับประมาณ สองพันสี่ร้อย ครับ ไม่เกินนี้นะครับผมรวมส่งด้วย ถือว่าสุดยอดมากอะ สเปคก็บอกเลยว่าเป็นสเปคที่จัดเต็มจริงครับ คุ้มกับราคานี้ ให้ดูเลยครับว่า นอกกล่องนี่คือดีไซน์เป็นสีเหลืองเนาะ นี่ครับ เปิดมาบึ๊บ นี่ อู้แค่กล่องก็กินขาดแล้วครับผมกับตัวนี้ถือว่าสเปคนี่แบบ หายห่วงมากครับ นี่เลยให้ดูนะครับผมสำหรับตัวเครื่องนะครับนี่ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใส่เคสนะครับ คือมันมีเคสให้เราเลย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับ มีเข็มจิ้มซิม มีคู่มือเป็นเคสใสนะครับ ราคา สองพัน กว่าบาทอ่ะ คุ้มมาก ซี พี ยู ก็คุ้มนะครับ MediaTek Helio จี เก้า ครับ เป็น Octa Core ด้วยนะ โห เคสเป็นเคสใสนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดูตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มาดูว่าผมในตัวชาร์จนะครับ เป็นชาร์จแบบไหน เป็นนี่ครับ Type A to Type C นะครับ เพราะว่าพอร์ตรองรับตัว Type C เนาะ พี่ชอบอ่ะ หัวชาร์จให้มาคือจัดเต็มจริงครับ เป็นหัวชาร์จขนาด สิบแปด วัตต์ เป็น fast charge แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ผม แล้วก็ในกล่องแถมหัวชาร์จแบบ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์มาให้เรา ถือว่าเหลือๆมากครับนี่ครับ ในกล่องก็มีแค่นี้เนาะ แต่พี่ว่ามันเป็นตัวสมาร์ทโฟนที่โคตรคุ้มครับ พี่สั่งซื้อมาเป็นสีเขียวนะครับ ขอแกะเลยนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้คือสัมผัสแรกเลยนะครับ ที่พีมารีวิวตัวนี้นะครับ โหเฮ้ย สองพัน กว่าบาท เวอร์เกินไป มันเวอร์ ป๊า ดูครับ ดูว่าการออกแบบของผิวบริเวณด้านหลังครับ สัมผัสของ feeling นี่คือดีมาก โอ้สุดยอดมากเลยครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ work มากในการใช้งานตัวนี้ น้ำหนัก สองร้อยหนึ่ง กรัมอ่ะ ความบาง แปดจุดเก้า มิลลิเมตรครับ ก็ถือว่าน้ำหนักพอดีไม่หนักมากมายอะไรครับ ดีไซน์โคตรสวยครับ มาดูว่าดีไซน์ของโมดูลกล้องครับ นี่ครับ เขียนว่า POCO นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของกล้อง กล้องถ่ายได้สูงสุดคือ ห้าสิบ ล้านนะครับ ตัวกล้องบอกเลยว่าสุดยอดมาก เลนส์ macro แล้วก็เลนส์ความลึกครับ สองล้านพิกเซล ถือว่าสุดยอดมาก กล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ บันทึกวิดีโอ พัน พันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมครับตัวนี้ พี่ชอบอ่ะ ดูครับ ดีไซน์ตรงนี้คือเป็นดีไซน์ที่สวยงามมากเลยอ่ะ เฮ้ย มัน มันสวย มันสวยจริงนะ เอาตรง โห อันนี้ปุ่มนะผม ตัว ปุ่มที่เป็น power แล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ สวยงามมากนะครับผมในการใช้งานตัวนี้ครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ผมสแกนลายนิ้วมือบริเวณด้านข้างนะครับ ให้เราแล้วก็เป็นปุ่ม power ด้วยครับ แล้วก็มี เอ ไอ ในการปลดล็อกใบหน้าด้วย ถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์มาก ชอบอ่ะ มันแบบ มันดีมากครับผม เป็นจอแสดงผลขนาด หกจุดห้าแปด นิ้วนะครับ เป็นแบบ Full High Def นะครับ เป็นแบบ dot dot นะครับ ก็คือเป็นหยดน้ำเนาะ ไม่ใช่แบบเป็น dot ในจอนะครับ แต่ก็ถือว่าสุดยอดแหละ Full High Def อ่ะ กับราคา สองพัน กว่าบาท แต่ไม่มีรุ่นไหนสู้ครับ บอกเลยว่ามันคุ้มจริง refresh ผมปรับได้เป็น สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะ โห มันสุดยอดจริงอ่ะ มันสุดยอดเกินคำบรรยายครับว่า ราคา สองพัน กว่าบาทจะได้สเปค แค่ ซี พี ยู ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ให้ดูครับผมด้านข้างนี้โคตรสวยอ่ะ โห สวยงามมากเลยอ่ะ ด้านล่างก็เป็นพอร์ต Type C ครับ แล้วก็ลำโพงนะครับ โห ดีมาก สเปคคือคุ้มสุดๆครับ รองรับคลื่น สี่จี ครับ บลูทูธเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับคลื่น สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า นะครับ ก็ได้ทั้งสองอย่าง ปล่อย Hotspot เป็น Wi-Fi ห้า ก็ได้ คุ้มสุดแล้วผมในการใช้งานครับ นี่ โอ้ มันเป็นแบบ สุดยอดอะ เอาตรงพีชอบมาก มีพอร์ต สามจุดห้า ให้เราครับ แล้วก็มีทุกอย่างให้เราครบเลยอะในการใช้งานตัวนี้ มีไฟแฟลชด้วย โอ้ สวยอะ สวยมาก สวยแบบสวยเวอร์อะ นี่ครับ ก็ใส่เคสนะครับ อันนี้ใส่เคสให้ดูกันนะว่าเป็นไงบ้างเนาะ ครับ แล้วก็ใส่เคสครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มครับ ติดฟิล์มมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นฟิล์มหน้าจอจากโรงงานเนาะ นี่ครับ ใส่เคสแล้วก็สวยงามมากนะครับ ใครจะเชื่อว่าราคา สองพัน กว่าบาทครับ คือมัน มันจะว่ายังไงมันสวยงามมากมันมีวางจำหน่ายสีดำนะครับแล้วก็สีเขียวสีเหลืองครับแต่พีซื้อสีเขียวมาครับกับแรมสี่จิกรอมหนึ่งสองแปดแล้วก็รองรับในการขยายพื้นที่ในการใช้ตัวเมา micro เอส ดี card นะครับผมตัวนี้หนึ่งเทราไบต์นะครับ นี่แกะดูเลย แค่ body นี้ก็กินขาดแล้วผมกับราคา rate นี้นะครับถือว่าสุดยอดมาก สุดยอดจริงสเปคกับ body นี่เป็นอะไรที่หายห่วงมาก มันคุมโทนของตัวเครื่องได้อย่างสวยงามมากเลยครับ สวยจริง หน้าจอนี้ผมสามารถรองรับความสว่างสูงสุดที่ห้าร้อยนินนะครับ ปรับ refresh ได้ขนาดนี้ครับผม ไอ พี เอส แอล ซี ดี อ่ะ หกจุดห้าแปด นิ้ว refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อ่ะ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า Full เอช ดี Plus Netflix เป็น แอล หนึ่ง ด้วยนะครับถือว่าสุดยอดมาก สุดยอดอ่ะ work มาก พี่ชอบตั้งแต่มีสแกนลายนิ้วมือแหละราคาประมาณนี้แล้วอ่ะ มันเป็นอะไรที่ work มากจริงๆครับ นี่ชอบอ่ะ ฝาหลังนี่คือแข็งแรงนะพี่ว่ามันมันแข็งแรงดีนะครับผมสำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ของเครื่องนี่คือ work มากในการใช้งานครับ แค่กล้องห้าสิบล้านก็ <laughs> มันก็คุ้มแล้วอ่ะคุ้มเกินกล้องห้าสิบล้านน่ะ ซี พี ยู ก็ตัว Helio จี เก้า ครับคุ้มมากในการใช้งานครับ ไม่อยากพูดคำว่าคุ้มบ่อยครับเพราะว่ามันก็คุ้มจริงอ่ะเอาตรงๆนะ ซี พี ยู ก็ถือว่าแรงครับเล่น อาร์ โอ วี เล่นก็ที่ Impact นี่สบายๆมากในการใช้งานตัวนี้ครับ เป็น ซี พี ยู แบบหกนาโนเมตรด้วยนะไม่ใช่ไก่กานะครับแล้วก็เป็นตัว Mali จี ห้าเจ็ด นะครับ จี พี ยู นะถือว่าไม่ได้ขี้เหร่แหละสำหรับตัวนี้ สวยงามมาก สวยจริงนะครับพีก็เป็น MIUI เวอร์ชันสิบสี่ นะครับก็กด Connect ไปเลยครับในการใช้งานตัวนี้เนาะ พี set up ตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับแล้วพีก็ไปใช้งานนอกสถานที่ในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ดูด้วยนะครับตอนนี้ผมจะให้ดูว่าเรื่องเสียงเป็นไงบ้างกับลำโพงหนึ่งตัวนะครับ นี่มาดูว่าเสียงเป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้การทัชการกดของหน้าจอนี้ refresh ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับของหน้าจอนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าหน้าจอสีสันเป็นไงบ้างเนาะนี่ ให้ดูนะครับ หน้าจอเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับเป็น Full High Def นะครับดูได้ สอง เค หกสิบ เฟรมอ่ะคือ work มาก นี่ ดูครับ สีสันก็ โอ้สวยงามมากเลยอ่ะ work จริงอ่ะเอาตรงว่ามัน work มาก ลำโพงหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เปิดสุดแล้วนะครับ สวยงาม คุ้มมากราคาแค่นี้อ่ะบอกเลยว่าราคาประมาณนี้อ่ะในหน้าจอ หกจุด ห้าแปด นิ้วเลยนะครับ นี่ ให้ดูอีกที่ ดูครับว่าสีสันของภาพคือมันสวยจริง นี่ ดูครับว่า มันสวยจริงๆนะ โห skin tone ของหน้าจอนี้ work มากกับราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ เป็นมือถือที่เกินคุ้มโคตรๆอ่ะ หน้าจอนี้กินขาดมากเลยครับ มันโอเคมากเลยอ่ะ ดูครับว่ามันสวยงามมากขนาดไหนหน้าจอของมัน work มากจริงๆนะสำหรับตัวนี้ skin tone ของหน้าจอ ไอ พี เอส ออกมาได้อย่างสวยงามมาก โหแบบ คุ้มอ่ะ แบตอึดมาก แล้วไปใช้งานมาเมื่อกี้น่ะแบตแทบจะไม่ลดเลยครับ คือไปใช้แป๊บเดียวแบตแบบ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับหน้าจอแบบนี้กับตัวเครื่องแบบนี้คือมันอึดมากเลยนะครับ confirm ได้ว่าแบตอึดจริง อันนี้พียืนยันจากพีเองเลย ดูครับว่าสีสันของภาพมันสวยงามมากค่ะ ให้ดูเลย นี่ กินขาดครับ เอามาดูหนังฟังเพลง Netflix เป็น แอล หนึ่ง ด้วย ดู สุดยอดมาก บอกเลยว่าเรื่องหน้าจอนี้กินขาดมากครับ ต่อไปจะเรื่องในการฟังเพลงกับลำโพงหนึ่งตัวนะครับไม่รู้ว่าเสียงดนตรีเป็นไงบ้างเนาะ แต่ก็พอใช้งานได้นะครับ ไม่ถึงว่ากับดีมากมายครับ
Step two.
นี่
Today's gonna be a
โอ้ ดีนะ ดีดี
wake up.
ใช้งานได้ครับปกติ
Good day. Wake up. Today's gonna be a good day.
นี่
Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations.
ดูครับ
I got shit to do, the aftermath of preparation.
ลำโพงหนึ่งตัว
Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them.
ครับลำโพงอยู่ตรง นี้นะครับผมหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้
Try to pick one thought, have some concentration.
นี่
And if I make a mistake, it's called education.
ก็ถือว่าเป็น ลำโพงที่
I try to do this every day, call it replication.
เสียงดังฟังชัดดีนะ ราคาประมาณนี้
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a
โอ้เสียงโคตรดีอ่ะ
wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.
เสียงดีมาก
Life ain't easy, yo. I think there's a reason.
ราคา สองพัน กว่าบาทได้เสียงขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากครับ confirm เลยจากพีเองว่าเสียงตัวนี้คือดีมากครับ ต่อไปเรื่องในการใช้งานกล้องนะครับผม กล้องหน้าตัวนี้บอกเลยว่าเป็นกล้องหน้าที่คุณภาพก็ถือว่าใช้งานได้ผมตัวนี้เป็น ห้าล้านผมค่า F อยู่ที่ สองจุดสอง ครับ ถือว่าโอเคแล้วแหละสำหรับพีมันก็เหลือๆแล้วแหละในการใช้งานครับ นี่กล้องหน้าให้ดูเลย นี่ work มาก กล้องหน้าถ่ายได้ดีมากเลยครับ ดูครับกล้องหน้า นี่ ให้ดูความชัดของกล้องหน้าครับ คือมันมีโหมด Beauty ด้วยนะครับ ในการปรับกล้องหน้านี่ work จริง โห กล้องหน้าดีมากเลยอะ โหมด Beauty ครับผม นี่ฟิลเตอร์ก็มีให้เราเรียบร้อยครับ มันมันดีมากอะ โห ดีสุดอะ โห กล้องหน้าดีมาก ผมบุคคลครับ บุคคลมารู้ว่าทำหน้าชัดหลังเบลอดีไหม พีว้าวมากเลย เอ ไอ ทำหน้าชัดหลังเบลอคือดีมากเลยสำหรับกล้องหน้า สุดยอดมากเลยครับผมสำหรับตัวนี้ มันโอเคมากในการใช้งานสุดยอดจริง ไม่อวยครับ พูดตรงๆเลยว่ามันสุดยอดมาก มาดูผมกล้องหลังเป็นไงบ้างผมในการใช้งานนะครับ กล้องหลังไฮสุดคือ ห้าสิบ ล้านนะครับ คือมีเลนส์ macro ด้วยนะ มี สาม เลนส์นะครับ แล้วก็เลนส์ depth ด้วย มีเลนส์ให้เราทุกอย่างเลยครับ นี่อันนี้กล้องหลังนะครับ ถ่ายให้ดูเลยสดๆก่อน ในการโฟกัสครับของกล้องเป็นไงบ้าง เฮ้ย โฟกัสเร็วมากอ่ะ work มาก ดูครับ ปึ๊บ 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 โห โฟกัสเร็วจริง ให้ดูใกล้ๆเลยครับผมในการโฟกัสของตัวนี้ นี่ครับ ให้ดู ปึ๊บ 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 โอ้ โฟกัสดีสรุปว่ากล้องครับผมบอกเลยว่าเหลือๆสบายๆมากในการใช้งานครับ วิดีโอถ่ายได้กล้องหน้า หนึ่งพันแปดสิบ พี กล้องหลัง หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมครับ วิดีโอก็เหมือนกันนะครับ มีโหมดต่างๆให้เราครบครับ โหมด ห้าสิบ ล้าน นี่ครับ ถ่าย ห้าสิบ ล้าน คือภาพมันจะคมชัดมากในการใช้งานตัวนี้ นี่ครับ อย่างเช่น พี่จะเอาตัวนี้มาถ่าย ห้าสิบ ล้านนะครับ พี่ก็ถ่าย ปึ๊บ โอ้ภาพมันคมมากเลยอ่ะ ดูครับว่า ห้าสิบ ล้าน ดู คมมาก สุดยอดมาก ราคา สองพัน กว่าบาทถ่าย ห้าสิบ ล้าน แล้วซูมเข้าไปครับตัวอักษร ดู สุดยอดจริง ไม่อวยครับ เอาตัวว่ามันสุดยอดมาก โอ้สุดยอดจริงเลยอ่ะ ห้าสิบ ล้านนี้เป็นอะไรที่ work มากในการใช้งานตัวนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะขอถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูครับ ปึ๊บ กดเข้ามาครับ ตอนนี้ ดู ปึ๊บ ห้าสิบ ล้าน สุดยอดมาก สุดยอดจริง ไม่อวยครับ พูดตรงๆเลยว่ามันสุดยอดมาก เรื่องถ่ายรูปครับที่พี่ไปถ่ายมากับกล้องหน้ากล้องหลังครับ อันนี้พี่ไปทดสอบในการถ่ายรูปมานะครับผม เห็นไหมว่า อันนี้พี่ถ่ายผมกล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน ดูครับ มันคมชัดดีมาก โคตรเวอร์อะ เวอร์มาก หนวดเขาพี่ต่างๆเก็บดีมากเลยอะ โอ้สุดยอดมากครับ นี่หมวด portrait นะครับ เห็นไหมครับว่าทำตัวเบลอ เอ ไอ ทำเบลอดีมากครับ ในการใช้งานตัวนี้ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนในราคา rate นี้ถือว่าคุ้มดีครับ อันนี้พี่ถ่าย ห้าสิบ ล้านมานะครับ ดูคมของภาพครับ มันคมมาก สบายๆหายห่วงครับ ในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่ามันสบายมาก นี่ ชอบอะ เรื่องกล้องนี้สบายๆครับ อันนี้พีก็ถ่ายกล้องหน้ามานะครับผมให้ดู นี่
ทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอกล้องหน้าผมผ่าน สองตัวนี้
นี่ work มาก
โอเคนะ สองพันกว่าบาท
โอ้ เสียงไมค์ดีมาก
บาทครับที่ถ่ายตัววิดีโอได้ work มากเลยครับผมสองตัวนี้
โอเค คุ้มครับ อันนี้คือกล้องหลังนะครับผม นี่เดินถ่ายก็มีอาการการสั่นเป็นปกติเนาะของราคา rate นี้เนาะแต่ก็ถือว่าความคมชัดของภาพนี้ได้เรื่องอยู่นะครับผมถือว่าชัดได้การเลยแหละนี่ให้ดู นะครับให้ดูว่ามันชัดไหม นี่เล่นไหมนี่ครับ นี่มันเบลอหน้าชัดของเบลอนี่ดีมากชอบอ่ะชอบที่มันเบลอดีครับผม เบลอดีจริง นี่อันนี้เพื่อเดินถ่ายครับตัวนี้ไม่มีตัว โอ เอส หรือว่า อี เอส นะครับก็ใช้กล้องเดินถ่ายอาจจะมีการสั่นแนะนำว่าให้ใช้ขาตั้งเนาะเวลาถ่ายวิดีโอครับแต่ก็สีสัน skin tone นี่คือ work มาก ตัวนี้ skin tone คือ work มากครับ ท้องฟ้าเก็บท้องฟ้าได้อย่างดีจริงไม่อวยครับพูดตรงๆเลยว่ามันดีจริงนี่ครับสีสันของภาพออกมาได้อย่างสวยงามมากอันนี้โหมด macro ครับคือมันเก็บรายละเอียดของโหมด macro ได้อย่าง work มากเลยอ่ะ โอ้โห POCO เอ็ม ห้า ทำงานได้ดีมาก โห สองพัน กว่าบาทครับ คือ rate ราคา สองพัน ได้เลยอ่ะซื้อมารวมส่งด้วย สองพัน กว่าบาท บอกเลยว่ามันคุ้มมากในการใช้งานตัวนี้ เหลือๆครับ เรื่องกล้องเรื่องเสียงเรื่องหน้าจอนี้สุดยอดมากขอชื่นชมเลยว่ามันสุดยอดจริงครับต่อไปที่พี่จะขอทดสอบในการใช้งานการตั้งค่าครับว่ามีตั้งค่าอะไรบ้างนะครับผมเข้าไปตรงนี้เลยนี่ครับ อันนี้พี่ก็จะอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับนี่ก็อัปเดตได้นะครับผมตรงนี้อันนี้ก็เป็น Android นะครับผมเวอร์ชันที่พี่ใช้งานคือเป็นนี่ครับ RAM สี่ เพิ่มอีกสองจิกเห็นไหมว่า ซี พี ยู ผมตัวให้ดู ซี พี ยู ครับนี่ครับ MediaTek Helio จี เก้าเก้า ครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมากสำหรับตัวนี้เนาะในการใช้งานครับ Android เป็น Android เวอร์ชันนี่ครับให้ดู สิบสองนั่นในการใช้งานครับอนาคตอาจอัปเดตได้นะครับผมก็ลองติดตามดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนี่ครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกเหลือๆครับ Wi-Fi พี่จะต่อผ่าน Wi-Fi ห้า ถือว่ารวดเร็วทันใจดีมากครับ Bluetooth ก็เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม ในการใช้งานตัวนี้เนาะ สบายครับหน้าจอล็อกนี่ครับก็สามารถยกเพื่อปลุกได้แตะสองครั้งได้ในการใช้งานตัวนี้ แล้วก็ นี่เสียงแจ้งเตือนปรับเสียงได้ นี่สบายๆครับภาพพื้นหลังก็สามารถตั้งค่าได้เพิ่มนะครับ รหัสผ่านสามารถปลดล็อกผมลายนิ้วมือได้ที่ตรงนี้ได้นี่จะปลดล็อกให้ดูนะครับ อันนี้พี่จะปลดล็อกให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างในการปลดล็อกเนาะ ด้านข้างนะครับผมปลดล็อกได้ด้วย นี่ ตั้งค่าพินเลย แบบนี้ในการใช้งานครับ เดี๋ยวพี่ก็จะแตะครับเอ้ยมันมัน work มากอ่ะ ครับแตะเลย เรียบร้อย แล้วก็สามารถสแกนใบหน้าด้วยนะครับเรียบร้อยครับแล้วก็เพิ่มเลยแล้วก็สแกนใบหน้าเพิ่มครับ นี่แล้วก็ตั้งค่าได้ครับผม ผมชอบ ยู ไอ ของ Xiaomi นะครับ หรือว่าของ Poco นะครับ มันรู้สึกว่ามันมันง่ายดีในการใช้งานครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็เสร็จสิ้นครับ ต่อไปพีก็จะขอปลดล็อกเลยนะครับ นี่ปุ๊บปุ๊บ อันนี้ไม่ให้สแกนใบหน้านะครับปุ๊บ เรียบร้อยครับ เร็วมากปุ๊บ เรียบร้อยเร็วหนึ่ง สอง สาม นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็สแกนใบหน้าให้ดูนะครับ ใช้นิ้วใหม่ นี่เรียบร้อยครับผมสแกนใบหน้า ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่การตั้งค่านี่ครอบคลุมทุกอย่างแน่นอนครับในการใช้งานเนาะสแกนใบหน้าแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แสดงนะครับผมในการใช้งานแล้วก็คุณสมบัติพิเศษครับผมแล้วก็มีเกมเทอร์โบนี่ครับปรับได้ผมในการใช้งานเกมเทอร์โบกับฟังก์ชันต่างๆครับ อาร์ โอ วี กับ Genshin Impact นี่สบายๆเลยแต่จะบอกว่ามันเล่นได้สบายมาก หน้าต่างลอยครับนี่ครับมันจะป๊อปขึ้นมาแบบนี้ให้เราใช้งานได้นะครับผม ครบครับ ครบ บอกเลยว่าหลังจากที่พีเล่นเกมมาครับผม อาร์ โอ วี ที่พีเล่นมาปรับได้สูงอ่ะ สบายๆครับในการเล่นเกมปรับ หกสิบ เฟรม โคตรลื่นเลยกับเกม อาร์ โอ วี ครับ Free Fire Map ไปได้สูงสุดนี่สบายหายห่วงครับ เล่นเกมโคตรลื่นหัวแตกในการใช้งานครับ บอกเลยว่า พับ จี Mobile ปรับได้กลางๆต่ำๆครับ ถือว่าโอเคสุดละ Genshin Impact ปรับได้สูงสุดอ่ะ เวอร์มาก เล่นโคตรดีอ่ะที่พีไม่ได้ไปให้ปรับกลางๆต่ำๆพอแล้วครับ อย่าปรับสูงสุดเพราะว่าความร้อนมันสะสมครับ แต่จัดการความร้อนดีมาก Helio จี เก้า ถือว่าเป็นมือถือราคา สองพัน ที่คุ้มมากๆครับตัวนี้ครับสำหรับการใช้งานบอกเลยว่ามันคุ้มจริง คุ้มแบบเวอร์ๆในการใช้งานตัวนี้นะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตครับ อันนี้พีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ตัว Wi-Fi ห้ามดูว่าในการรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นไงบ้างนะครับ นี่ให้ดูเลยปึ๊บอนุญาตอย่างเดียวครับ ตอนนี้อนุญาตครับปึ๊บเรียบร้อยกดย้อนกลับไปเลยครับดูว่าอันนี้พีใช้เน็ตห้าร้อยเมกนะครับมาดูว่ามันจับสัญญาณให้ได้สามร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วแหละสำหรับเครื่องนี้ นี่มาแล้วต้องประมาณสามร้อยครับ สบาย สบายหายห่วงครับสามร้อยน่าจะสามร้อยครับในการรับตัวอินเทอร์เน็ตตัว ห้าจี นะครับ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่สำหรับที่พีความคุ้มนะ เอาที่พูดตรงๆว่าสรุปเลยครับว่ากล้องก็ดี ตัวหน้าจอก็สวยงาม เสียงก็ถือว่าใช้ได้ แล้วตัวบอดี้เครื่องก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับ สวยงามมากในการใช้งานตัวนี้ครับ แล้วก็มีพอร์ต Type C มีลำโพงหนึ่งตัว ตัวสแกนลายมือตรงปุ่ม power แล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงกล้องมีสามเลนนะครับในการใช้งานกล้องหน้าชัดหลังเบลอคือดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ เล่น Facebook เล่น ไอ จี Twitter ทุกอย่างมันเป็นตัวจบจริงครับผมสำหรับนี้ พีเพขอจบการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวเท่านี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ